สิบเก้า ประโยคสร้างแรงบันดาลใจ หนึ่ง อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่ และอย่าแคร์สายตาใคร ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ พร้อมที่จะเริ่มต้นได้ใหม่ทุกสถานที่ สอง คนอื่นไม่ให้โอกาสเรายังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตัวเอง สาม กระจกไม่เคยดูถูกใคร มีแต่คนที่ไม่มั่นใจที่ดูถูกตัวเอง สี่ คนฉลาดไม่ใช่ผู้ที่ชนะการโต้แย้ง แต่คนฉลาดคือผู้ที่ออกห่างจากการโต้แย้งตั้งแต่เริ่มต้น ห้า คนที่ใช้ชีวิตคุ้มค่าคือคนที่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ไม่ใช่เพราะได้ทำในสิ่งที่คนอื่นอยากให้ทำ หก อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ แต่จงเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว เจ็ด มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะมากมาย แต่เม็ดทรายก็เล็กนิดเดียว แปด ใครจะดูถูกเราก็ปล่อยให้เขาดูถูกไป แต่จงท่องให้ขึ้นใจเสมอว่าเราจะไม่ดูถูกตัวเอง เก้า ไม่มีใครเกิดมาไร้ค่า แม้แต่คนโง่ที่สุดยังฉลาดในบางเรื่อง และคนฉลาดที่สุดก็ยังโง่ในหลายๆเรื่องเช่นเดียวกัน สิบ ไม่มีอะไรเสียเวลาไปมากกว่าการคิดที่จะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรในอดีต สิบเอ็ด ไม่เคยมีอะไรช้าเกินไปที่จะทำในสิ่งที่ตนใฝ่ฝัน สิบสอง คนที่ไม่เคยหิวย่อมไม่ซาบซึ้งรสของความอิ่ม สิบสาม ความสำเร็จที่ผ่านความล้มเหลวย่อมหอมหวานกว่าเดิม สิบสี่ อันตรายที่สุดของชีวิตคนเราคือการคาดหวัง อย่ายอมแพ้ ถ้ายังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ เหตุผลของคนคนหนึ่งอาจไม่ใช่เหตุผลของอีกคนหนึ่ง ถ้าคุณไม่ลองก้าว คุณจะไม่มีรู้เลยว่าทางข้างหน้ามันเป็นอย่างไร สิบห้า ปัญหาทุกอย่างล้วนอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้น ยินดีกับสิ่งที่ได้ และยอมรับกับสิ่งที่เสียไป สิบหก หลังพายุผ่านไป ฟ้าย่อมสดใสเสมอ สิบเจ็ด มีแต่วันนี้ที่มีค่า ไม่มีวันหน้าวันหลัง สิบแปด คนเราไม่ต้องเก่งไปทุกอย่าง แต่จงสนุกกับงานทุกชิ้นที่ได้ทำ และ สิบเก้า หัวใจของการเดินทางไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง หากอยู่ที่ประสบการณ์สองข้างทางมากกว่า